ข้าพเจ้าขอถวายความนอบน้อม นมัสการแด่พระรัตนตรัย ด้วยเสียงเกล้า ขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา จงเจริญรุ่งเรือง อยู่ในหัวใจของท่านสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับชมรับฟัง รายการธรรมะ ซึ่งเป็นหลักธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระประทีปแก้วสัมมาสัมพุทธเจ้า อยู่ในขณะนี้ วันนี้อาตมาก็จะได้มาแสดงที่ตั้งแห่งมหานรกทั้งแปดขุม เราก็จะได้มาทราบกันว่า มหานรกทั้งแปดขุมนั้นตั้งอยู่ณสถานที่แห่งใด แต่ก่อนอื่นก็ขอให้ท่านญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน ได้ทราบตามความเป็นจริงก่อนว่า มหานรกนั้น ท่านได้แสดงเอาไว้ มากมาย ก็คือมีถึง สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ขุมด้วยกัน นะ มีแสดงเอาไว้ใน <coughs> อภิธรรมมัทธสังคหะปริเฉทที่ห้า ก็คือมีมหานรก ขุมใหญ่ๆมีอยู่ถึงแปดขุมด้วยกัน แปดขุมมีอะไรบ้างก็มีสัญชีวนรก กาลสุตตนรก สังฆาตนรก โรรุวนรก มหาโรรุวนรก ตาปนะนรก มหาตาปนะนรก และอเวจีมหานรก ทั้งแปดขุมนี้เรียกว่า มหานรก นอกจากมหานรกทั้งแปดขุมแล้วก็ยังมีอุสธนรก ก็ได้แก่นรกขุมย่อย รองลงมาจากมหานรกซึ่งเรียกว่าจุลนรกมีถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดขุมด้วยกัน นอกจากอุสธนรกแล้วก็ยังมียมโลกนรก มีถึงสามร้อย ยี่สิบขุม และโลกันตนรกมีหนึ่งขุม เมื่อรวมนรกทั้งหมดแล้วก็มีถึง สี่ร้อยห้าสิบเจ็ดขุมด้วยกัน ท่านญาติโยมสาธุชน คนดีทั้งหลาย มหานรกทั้งแปดขุมนี้ หาได้ตั้งอยู่ในระดับเดียวกันไม่ แต่จะตั้งซ้อนเรียงรายกันอยู่เป็นชั้นๆ หรือเป็นขุมๆ แต่ละขุมนั้น อยู่ห่างกันประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน โยชน์ และแต่ละขุมนั้น ก็จะมีประตูเข้าออกทั้งสี่ทิศ ทิศละหนึ่งประตู ภายนอกประตูนั้น เป็นที่ตั้งของอุสธนรก หรือนรกขุมย่อยที่เรียกว่าจูลนรก ตั้งอยู่ล้อมรอบ ประตูละสี่ขุมย่อย มหานรกทั้งแปดขุมนี้ขุมหนึ่งหนึ่งมีประตูสี่ประตู ฉะนั้นประตูนรกจึงมีสามสิบสองประตู แต่ละประตูมีพญายมราชประจำอยู่ประตูละหนึ่งองค์ พญายมราชทั้งหมดจึงมีถึงสามสิบสององค์ด้วยกัน ท่านญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย อุสธนรกคือนรกขุมย่อย หรือจูลนรก ล้อมรอบมหานรกทั้งแปดขุมอยู่ทั้งสี่ทิศ ทิศละสี่ขุมย่อย รวมมหานรกขุมหนึ่งหนึ่งก็จะมีอุสธนรกอยู่สิบหกขุมย่อย ฉะนั้นมหานรกทั้งแปดขุมจึงมีอุสธนรกอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดขุมย่อย อุสธนรกที่ล้อมรอบประตูมหานรกสี่ขุมย่อยนั้น มีชื่อเหมือนกันทุกประตูมหานรก จะต่างกันก็เพียงโทษหนักเบาไม่เท่ากัน ก็เท่านั้นเอง อุสธนรกทั้งสี่ ที่เป็นบริวารล้อมรอบประตูมหานรกนั้นมีชื่อตามลำดับดังนี้ก็คือ หนึ่งคูถนรก คือนรกขุมย่อย ที่เต็มไปด้วยอุจจาระอันเน่าเหม็น แล้วก็มีหนอนตัวใหญ่ชอนชัยด้วย สองกุกกุละนรกคือนรกขุมย่อย ที่เป็นหลุมขี้เถ้า สาม สิมปริวะณนรก คือนรกขุมย่อยที่เป็นป่าไม้งิ้ว สี่เวตตารณีนรก คือนรกขุมย่อย ที่มีแม่น้ำเค็มเต็มไปด้วยน้ำหวาย ต่อจากนั้นก็จะเป็นยมโลกนรก สัตว์นรกทั้งหลายเมื่อได้รับโทษเสวยทุกข์ อยู่ในมหานรก และอุสธนรกตามสมควรแก่กรรมแล้ว ยังจะต้องไปเสวยทุกข์ในนรก ขุมอื่นๆอีก ได้แก่ ยมโลกนรก ที่ตั้งอยู่ไกลออกไป จากอุสธนรก เป็นนรกที่ตั้งเรียงราย ล้อมรอบอุสธนรกทั้งสี่ทิศ ทิศละสิบขุมย่อย รวมทั้งสี่ทิศก็มียมโลกนรก สี่สิบ ขุมย่อย ฉะนั้นเมื่อนับยมโลกนรกที่รายล้อมมหานรกทั้งแปดขุม จึงมีรวมทั้งสิ้นสามร้อยยี่สิบขุมย่อย ยมโลกนรกทั้งสิบขุมย่อยมีชื่อดังต่อไปนี้ก็คือ หนึ่ง โลหะกุมพีนรก นรกหม้อเหล็กขนาดใหญ่ ที่มีน้ำร้อนเดือดพล่านอยู่ตลอดเวลา สอง สิมพลีนรก นรกป่าไม้งิ้ว มีหนามแหลมคมมีพิษ ลงโทษหญิงหรือชายที่ประพฤติผิดทางเพศ สาม อสินขนรก นรกที่มีสัตว์นรกใช้เล็บมือเล็บเท้าอันแหลมคมของตน เป็นอาวุธขุดตะกุยเนื้อหนังของตนเองกินเป็นอาหาร สี่ ตามะโพธกะนรก นรกที่มีหม้อเหล็กต้มน้ำทองแดง ห้า อโยคุละนรก นรกที่เต็มไปด้วยก้อนเหล็กแดงเกลื่อนกลาด ลุกเป็นไฟที่สัตว์นรก ต้องบริโภคเป็นอาหาร หก ปิสกะปัปพะกะนรก นรกที่มีภูเขาใหญ่ ตั้งอยู่ทั้งสี่ทิศ เป็นภู เป็นภูเขาที่เคลื่อนที่ได้ กลิ้งบดสัตว์นรกให้ตาย แล้วกลับมีชีวิตขึ้นมาใหม่ได้รับทุกข์ทรมาน อย่างแสนสาหัสอยู่เสมอ เจ็ด ทุสนรก สัตว์ที่เกิดในนรกขุมนี้ มีความหิวกระหายน้ำเป็นอย่างยิ่ง แปด สีตะโลสิตะนรก นรกที่มีน้ำเย็นยะเยือก ยิ่งกว่าความเย็นอื่นใด สัตว์นรกตกลงไป ต้องตายด้วยความเย็น แล้วกลับเป็นขึ้นมาใหม่อีก นายนิรยบาลก็จับโยนลงไปอีก เป็นอยู่อย่างนี้ชั่วกาลนาน เก้า สุนขนรก นรกที่เต็มไปด้วย สุนัขนรก สิบ ยันตะปาสานะนรก นรกที่มีภูเขาสองลูกกระทบกันเสมอ นายนิรยบาลจับสัตว์นรก โยนเข้าไปในระหว่างภูเขาสองลูก ที่จะกระทบกันนั้น และสุดท้ายคือโลกันตะนรก เป็นนรกขุมใหญ่พิเศษ อยู่ที่ขอบจักรวาล จึงอยู่ในระหว่างช่องว่างขอบจักรวาลสามจักรวาล ที่ต่อเนื่องกัน โลกันตะนรกนี้มีความมืดมิดยิ่งนัก สัตว์ที่อุบัติขึ้นในโลก โลกันตะนรกนี้ มีร่างกายใหญ่โต มีเล็บมือเล็บเท้ายาว ใช้เล็บเกาะอยู่ตามขอบเชิงจักรวาล ห้อยหัวโยนตัวอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นรวมจำนวนขุมนรกทั้งหมด ก็มีดังนี้คือ มหานรกมีแปดขุม อุสธนรกมีหนึ่งร้อยยี่สิบแปดขุม ยมโลกนรกมีสามร้อยยี่สิบขุม และโลกันตะนรกมีหนึ่งขุม รวมนรกขุมน้อยใหญ่ทั้งหมด ก็มีถึงสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดขุมด้วยกัน ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ส่วนเรื่องราวความเป็นอยู่ของสัตว์นรก แต่ละขุมแต่ละขุมนั้นอาตมาก็จะขอแสดง นะในตอนต่อไป แต่ว่าตอนนี้อาตมาก็จะได้มาพูดถึงที่ตั้งแห่งมหานรกทั้งแปดขุม ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย มหานรกทั้งแปดขุมนั้น ตั้งอยู่ภายใต้มนุษย์โลก ตรงกันกับชมพูทวีป ที่ติดต่อกับพื้นแผ่นดิน ที่มนุษย์อาศัยอยู่นี้ ท่านสาธุชนทั้งหลาย ก็แผ่นดินที่มนุษย์อาศัยอยู่นี้ มีความหนาถึง สองแสนสี่หมื่นโยชน์ แบ่งพื้นแผ่นดิน ออกเป็นสองประเภทคือ ชั้นบนครึ่งหนึ่งเป็นดินธรรมดา เรียกว่าปังสุปทวี มีความหนาถึง หนึ่งแสน สองหมื่นโยชน์ ชั้นล่างครึ่งหนึ่งเป็นหินเรียกว่าศิลาปฐวี มีความหนาถึง หนึ่งแสนสองหมื่น โยชน์เช่นเดียวกัน เมื่อรวมทั้งสองแล้ว ก็มีความหนาถึง สองแสนสี่หมื่น โยชน์ มหานรกทั้งแปดขุมนี้ ตั้งอยู่ภายในดินธรรมดา เฉพาะขุมหนึ่งหนึ่ง ห่างกัน หนึ่งหมื่นห้าพัน โยชน์ โดยลำดับคือ นับจากพื้นชมพูทวีปลงมาถึงมหานรกขุมที่หนึ่ง ชื่อสัญชีวนรก ห่างกัน หนึ่งหมื่นห้าพัน โยชน์ นับจากสัญชีวนรกลงมาถึงมหานรกขุมที่สอง ชื่อกาละสุตตนรก ห่างกัน หนึ่งหมื่นห้าพัน โยชน์ นับจากกาละสุตตนรกลงมาถึง มหานรกขุมที่สามชื่อสังคาตนรก ห่างกัน หนึ่งหมื่นห้าพัน โยชน์ นับจากสังคาตนรกลงมาถึงนรกขุมที่สี่ ชื่อว่าโรรุวนรก ห่างกัน หนึ่งหมื่นห้าพัน โยชน์ นับจากโรรุวนรกลงมาถึง มหานรกขุมที่ห้า ชื่อว่ามหาโรรุวนรก ห่างกัน หนึ่งหมื่นห้าพัน โยชน์ นับจากมหาโรรุวนรก ลงมาถึงมหานรกขุมที่หก ชื่อตาปนะนรก ห่างกัน หนึ่งหมื่นห้าพัน โยชน์ นับจากตาปนะนรก ลงมาถึงมหานรกขุมที่เจ็ด ชื่อมหาตาปนะนรก ห่างกัน หนึ่งหมื่นห้าพัน โยชน์ นับจากมหาตาปนะนรก ลงมาถึงมหานรกขุมที่แปด ชื่ออเวจีมหานรก ห่างกัน หนึ่งหมื่นห้าพัน โยชน์ดังนี้ ท่านสาธุชนทั้งหลาย มหานรกทั้งแปดขุมนี้ เป็นอุโมงค์อยู่ภายใต้พื้นแผ่นดิน ดังที่ได้กล่าวมาแล้ว คือเมื่อถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน โยชน์แล้ว ก็เป็นอุโมงค์ชั้นหนึ่งหนึ่งเป็นลำดับไป พื้นแผ่นดินที่หนา สองแสนสี่หมื่น โยชน์นี้ ตั้งอยู่บนก้อนน้ำแข็ง ที่มีความหนาถึง สี่แสนแปดหมื่น โยชน์ ก้อนน้ำแข็งนี้ตั้งอยู่บนพื้นลม ที่มีความหนาถึง เก้าแสนหกหมื่น โยชน์ โยชน์หนึ่งหนึ่งเมื่อว่าโดยไมล์ประมาณ สิบสาม ไมล์ เมื่อว่าโดยกิโลเมตรเท่ากับ ยี่สิบ กิโลเมตร ต่อจากพื้นลมนี้ไป เป็นอากาศว่างเปล่าเรียกว่า เหติมะอัชดากาศ คือบรรยากาศชั้นล่าง บรรยากาศที่อยู่เบื้องบน จากเนวสัญญานาสัญญายตนะภูมิขึ้นไปเรียกว่า อุปริมะอัชดากาศ คือบรรยากาศชั้นบน ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ส่วนที่ตั้งแห่ง อุสธนรก มีสี่ขุมหรือห้าขุมนั้น ซึ่งเป็นนรกขุมเล็กๆนั้น ตั้งอยู่แห่งเดียวกันกับมหานรกนั้นก็มี หรือตั้งอยู่ตามป่าตามเขา ภูเขามหาสมุทรแม่น้ำคงคา ทวีปเล็กๆและเกาะที่ไม่มีคนอยู่ก็มีเหมือนกัน ท่านสาธุชนทั้งหลายนี้ก็เป็น สถานที่ตั้งแห่งมหานรกทั้งแปดขุม เราท่านทั้งหลายก็ได้ทราบกันแล้ว ฉะนั้นวันนี้ก็คงจะพอสมควรแก่เวลา อาตมาก็ขอยุติการแสดงธรรมเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ท้ายในที่สุดนี้ก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน จงเป็นผู้มีแต่ความสุขความเจริญอยู่ภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา มีแต่ความสุขความเจริญอยู่ในการดำเนินชีวิต จนกว่าจะเข้าถึงซึ่งความพ้นทุกข์กล่าวคือมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร